หนึ่งสองจึ้งจึ้งหนึ่งสองจึ้งจึ้งมันโซ จึ้งโซ โซ ปึ๊บโซ ปึ๊บ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ปกรณ์ สุนันทศักดิ์ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางก่อนขึ้นสะพานพระราม 8 นะครับ ผมจะพาไปค่ายมวยจะเป็นยิมอะไรนั้น เราไปดูกันครับ ตามผมมาได้เลย แล้วทางนี้จะเป็นป้ายรถเมล์สาย 49 นะครับ ตามผมมาเลย แล้วพอเลี้ยวเข้ามาในซอยนะครับ จะเจอพี่วินมอไซค์อยู่ทางด้านซ้ายมือและด้านขวามือนะครับ ฝั่ง Boxing Gym นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเป็นยิมอะไรนั้น เราไปดูกันครับ
แล้วการฝึกซ้อมของนักมวยที่ก่อนจะไปแข่งเนี่ยต้องฝึกซ้อมยังไงบ้างครับอาจารย์
คือนะจะนักมวยจะแข่งจริงๆซ้อมถึง100%นะ ซ้อมหนักมากซ้อมหนักมากตอนเช้าวิ่งวิ่งเสร็จมาเตะเป้าปั้มตีกระสอบทีละ200 300กระสอบให้แข็งแกร่งจะไปขึ้นชกจะได้สู้เขาได้
ครับการคุมอาหารของนักมวยเนี่ยเขาคุมยังไงครับอาจารย์
คือนะถ้าพวกที่มีรายการชกคือจะชกคุมอาหารก็ต้องกินน้อยหน่อยกินอาหารพวกปลาพวกไก่ดำเนี้ยกินผักเยอะๆน้ำหนักจะไม่ขึ้นถ้าน้ำหนักไอ้พอดีพอดีก็ได้ธรรมดา
แล้วอาจารย์คิดยังไงกับเด็กรุ่นใหม่ที่เขาสนใจอยากจะเรียนมวยอยากจะมีวิชาป้องกันตัวเองครับ
ทีนี้อาจารย์อยากให้นักพวกวัยรุ่นเหมือนกันอยากมาเรียนคือป้องกันตัวเองออกกำลังกายคือเรียนมวยไทยเอาไว้เนี่ยไม่เสียหายเลยจึงดีมาก ถ้ามาเรียนเอาไว้เวลามีปัญหาอะไรมาจะช่วยตัวเองได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ใช้ดึงมาหลังปึ๊บ ลูกมวยอันนี้มีท่ามวยครับ โยก ตึ้ง โยกตึ้ง ตึ้งขา ตึ้ง ตึ้งหนึ่งสองตึ้งหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตีเขา หนึ่งสองสามอันนี้กันด้วย อันนี้สวิงอันนี้กัน หนึ่งสองสามหนึ่งสองจึ้งจึ้งหนึ่งสองจึ้งจึ้งมันโซ จึ้งโซ โซจึ้ง จึ้งโซจึ้งแล้วตี นี่การ ไป ปึ๊บ ฮึบ ปัดโต๊ะ แทงเขา แทงเขา เอามาแทงตรงนี้ จึ๊กเอาแทงกลับมา จึ๊กเอาคืนกลับมาดีแล้วจึ๊กดีมากจึ๊ก จึ๊กไปมัด จึ๊กปั๊บขึ้น กลับมาเตะนี่กลับมา กลับขึ้นไปกลับมา กลับขึ้นไปขึ้นนี่ โซ่ปึ๊บโซ่ปึ๊บขึ้นนี่ลูก จื้อโซ่ มัด กลับจื้อ สาม หามไปปึ๊บปึ๊บ ขึ้นนี่
ครับวันนี้ก็จบการฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่เสร็จแล้วครับ
ครับแล้วอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมครับ เกี่ยวกับค่ายแห่งนี้ครับ
โอเคก็อยากฝากไว้พวกน้องๆวัยรุ่นทั้งผู้หญิงผู้ชายอยากมาออกกำลังกายมาเรียนมวยไทยไว้อยากฝากไว้มาเรียนได้อาจารย์จะสอนให้เต็มที่ครับ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มช่องทางการติดต่อของอาจารย์ให้นะครับ